แก้มนางแก้มนางเนื้อหอม ชุ่มชื่นใจ แม้ใครก็ต้องยินยอม ว่ากลิ่นปรางช่างหอม หอมยิ่งกว่าสิ่งใดเอ่ย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะครับ ตัวนี้จะเป็น power สองพัน วัตต์นะครับ power สองพัน วัตต์ มือสองแต่เปลี่ยนกล่องใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องภายนอกเป็นมือหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เดินระบบใหม่ทั้งเครื่องนะครับ ภายนอกก็จะเป็นสภาพเป็นมือหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเป็นกล่องใหม่ ด้านหลังก็จะมีครบทุกอย่างตามแบบแท่นประกอบนะครับ ก็มีแจ็คโฟนนะครับ แจ็คโฟน เอ็กซ์ แอล อาร์ Speakon ที่ต่อสายแบบหมุนนะครับ ก็มีครบๆแบบนี้นะ มีครบๆ ด้านหน้าก็ตามนี้เลยนะครับ มีป้ายวัตต์ มีโลโก้กล่องนะครับ โลโก้แอมเฟส ตัวนี้ก็ถ้าเอาไปขับเบส สิบแปด นิ้วคงหล่อไว้สี่นะครับ ข้างละสองดอกกำลังพอดีพอดีเลยนะครับ กำลังพอดีพอดีเลย ถ้าเป็นพวก สิบห้า นิ้วก็ข้างละสามได้นะครับ รวมหกดอกนะ หรือถ้าเอาไปขับกลางแหลมข้างละสามได้เลยนะครับ สบายๆ สเปคนี้ หม้อแปลงก็จะเป็นหม้อแปลงของ สองพัน วัตต์นะครับ ไส้ในก็ทรานซิสเตอร์ ยี่สิบ คู่ กล่องเป็นกล่อง สอง ยู ลึก สิบหก นิ้วนะครับ สภาพก็ตามนี้เลยนะครับ ดีกว่านี้ก็คือต้องสั่งมือหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ ตามนี้เลยนะ เครื่องนี้ก็ราคา แปดพันสามร้อย บาทนะครับ แปดพันสามร้อย บาทรวมส่งนะครับ เครื่องนี้ ใครสนใจก็ทักกันมานะครับ ที่แฟนเพจเครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะครับ หรือแฟนเพจ Chonlatee sound ก็ได้นะครับ ตรงไฟโลโก้ในกล่องเห็นเป็นสีขาว จริงๆเป็นสีเขียวนะ ขอลดแสงกล้องหน่อย จริงๆเป็นสีเขียวนะครับ ไฟเป็นสีเขียว โอเค ตามนี้นะครับ ใครสนใจก็ทักกันมานะครับ ที่แฟนเพจเครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะครับ หรือแฟนเพจ Chonlatee sound ก็ได้
หอมอันใดจะชื่นใจเท่าแก้มนาง เมื่อได้ดอมหอมไม่จางหอมจริงแก้มนางแก้มนางเนื้อหอม ชุ่มหอมเท่าแก้มนารีไม่มีแล้วเพื่อนเอ๋ย หอมนะหอมไม่รู้จะเบื่อเลยแม้ใครได้ดมแล้วต้องชมเชยหอมเอ่ยหอมยิ่งกว่าสิ่งใด Out of my head, it won't stop. I feel to not look back as I'm bouncing down the wrong track. Halfway up, feels like going down, but I'm getting stronger and stronger. I'm getting stronger and stronger.
ครับก็ตามนี้เลยนะครับ ใช้งานได้ดีปกติทุกอย่างนะครับ เป็นไส้ในมือสองนะ กล่องใหม่ไส้ในมือสองกล่องใหม่เดินระบบใหม่ทั้งเครื่องนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ใครสนใจก็ทักกันมาที่ Facebook นะครับ Facebook เครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะครับ หรือ Facebook Fanpage Chonlatee sound ก็ได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ